ตอนนี้ก็อยู่กับผมในช่องตกหมึกหาเพื่อนโม้ครับทุกคน บรรยากาศน้ำลงลงครับ เกือบจะลงสุดแล้วเนี่ยจะมีตัวเปล่าไม่รู้ เหมือนฝนจะตกด้วยแหละ ทำท่าเหมือนฝนจะตกอะทุกคน อุ้ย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  โจกหัวมาเลยไม้แรกครับนี่ ชาวเลนะ รอบนี้ผมใช้ชาวเลสีส้ม สีส้มหรือสีชมพูดีอะ ไม้แรกเอาเรื่องเว้ย น้ำลงจัดเลยเนี่ย ลมก็เริ่มมาแล้วทุกคน เอ้าอุ้ยโห แม่งเอ้ย เข้าเต็มหน้าแล้วมึงเนี่ย เมื่อกี้โดนแถวๆนี้ไป ยิงแม่นจังวะนี่ ยิงแม่นจังวะ หยอก ยังเอาเลยฮะ หน้าดำแล้วเนี่ย เป็นเรื่องปกติครับ ตกหมึกแล้วจะ โดนขี้หมึกบ้างโดนหมึกพ่นใส่บ้างครับ ห้ามกันยากครับ อื้อหืออื้อหือ สามแต้มแล้วทุกคน เฮ้ย หมานเฉยเว้ย ได้ทุกไม้อย่างงี้ก็สนุกดิทุกคน นี่โดนเลยครับตรงนี้ นี่ ชาวเลครับ หนึ่งจุดแปด ครับ อันนี้ชาวเลก็เป็นชาวเลรุ่นใหม่นะตัวนี้ แต่ผมเพิ่ง ได้เอามาลองใช้ครับ ออกมาได้สักพักแล้วชาวเลตัวนี้ เอา ลมมาเฉย กำลังได้ตัวเลยลมมา มันเห็นหมึกตามนะทุกคน ใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่เป็นไร หวดใหม่ สงสัยจะไม่มีตัวแล้วมั้งทุกคน คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสั้นๆอีกแหละ ยังไม่มันมือเลย ได้ไปสี่แต้มเองทุกคน ก็ หลังจากที่ได้ตัวท้ายก็ ตกไปก็ น่าจะ รวมๆห้านาทีอยู่นะ ไม่เจอตัวเลย มีเจอเป้ากัดมั้ง ล่อแมงชบายับเลย แล้วก็ไม่เจออะไรเลยทุกคน โยที่ผมใช้ก็จะเป็นโยชาวเลนี่ดูปะการัง ผลงานนะ ได้ไปเท่านี้ ยังไม่มันมือเลย ก็โยที่ผมใช้ครับชาวเลครับ สีอะไร สีชมพูสีส้ม สีนี่แหละ สีแต้ม สีแต้มไม่ใหญ่ได้ประมาณเท่านี้ น้ำมันลงด้วยทุกคน ลงเยอะ เยอะมาก เกือบสุดแล้วด้วย ลมก็เริ่มมา ก็ถ้าพี่ๆนะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดนี่ใส่แว่นหน่อย กดถูกใจให้กับช่องตกหมึกหาเพื่อนโม้ด้วยครับคลิปนี้ผมไปพักผ่อนดีกว่า น้ำมันลงแหละ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ